อาจารย์ชูล้างรถจะกลับบ้านแล้วครับ เอาเงาเงาแน่
เหงาเลยใช่ไหม
ตั้งแต่จัดทรงมาเนี่ย หล่อกว่าเดิมอยู่ มันต้องยกขึ้นหน้าขึ้นอีกพี่
ไม่
ฮะ
พอแล้ว
ยกขึ้นหน้าอีก
ชอบแบบนี้
นี่มันเท่ากันเลย
มันไม่ได้เท่ากัน
ไม่เวลาเราสายตาเรามองอ่ะ ต้องยกหน้าขึ้นอีก ยกอีกสักนิ้วหนึ่งขนาด สวยแบบอุ้ยหน้าเชิดเลยแหละ
พี่ไม่ใช่วัยรุ่นนะ
โอ้
ไม่เอาแล้วแค่นี้ก็พอแล้วมันสวยสำหรับตาเราเนาะ
ต้องประหลอให้ยก ยกหน้ายกหน้า ต้องมาเป็นคราบแล้ว พี่ล้างตรงนี้มันจะเป็นคราบแล้ว
อืม
นี่
ถูอยู่ ไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ เราก็กลับไปครับไปเกี่ยวข้าววะ กี่ไร่อะ
แปดสิบ
งัว
ร้อยไร่
กี่ไร่
แปดสิบ
เรา
แปดไร่
เรากลัวเขาไม่ให้ไปด้วยต้องช่วยล้างรถเนี่ย
เก้า
กลัวเขาไม่ให้ไปด้วยต้องช่วยล้างรถเลย
เฮ้ยอย่ามาต่อยนี่
อย่ามาต่อยโยอ่ะนุชู
ไม่ยางมะตอยมันต้องไปล้างที่ร้านมันพันพันสองมันซิต้า ล้างยางมะตอย
น้ำยาน้ำยาเช็ดกระจกอ่ะ
พันสอง
เอาน้ำยาเช็ดกระจก
ขับไปล้างเลยพันสองพี่
โอ้ ล้างเองดีกว่า โน้นมันมีน้ำยานั่นไงผสมกับ สไลด์ แล้วก็เช็ดสะอาดเร็ว
เพิ่งรู้แล้วนี่ว่าสไลด์มันเอาไว้ล้างรถได้ด้วย
เนาะ
เอ้าก็สไลด์ไปล้างจานเหรอ ล้างถ้วยล้างกระทะก็ได้
ล้างได้ไหม
สันไลอ่ะล้างได้ทุกอย่างอ่ะกระจัดคราบ
จัด ตะชายออก
เนี่ยสองเจ็ดสองเนี่ย จะของถูกไหมเนาะสองเจ็ดสองเนี่ย
เราครับคัดแล้วครับ
แล้วไม่มีเลขตรง
ข้างในด้วยพี่พี่ชูแกขัดข้างใน
เอาไม่รุ่นไปไหน เอาเศร้า
ซื้อของ
เรารุ่นที่บ้าน
โอ้วัยรุ่นทำอะไรกันนะ แซม พาไปหน่อยเนอะ
ไปไหน
ไปเอาอะไรรถ แล้วก็ไปหาบัวให้พี่เต็มเฮ้ยว่ายน้ำเป็นไหม ว่ายน้ำเป็นไหมพี่ต่อ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะให้ลงว่ายน้ำไปเก็บบัว
ก็ขยันเหรอ จะออกไปไหนนี่
จะกลับบ้าน
กลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านแล้วบ่ แล้วเออแล้วสีเอกไปไหนจ๊ะ
ไปทำท่อรถล็อกกี้ที่ประโคนชัย
ไปกับใคร
เท่าแก่
อ๋อ จะกลับบ้านแล้วครับ อาจารย์ไทย
เงาเลย ไม่ได้ล้างมานานไหมนี่
นาน
กี่วันละ
อาทิตย์หนึ่ง
พี่เหลาใจเย็นๆมาแกยังล้างมาไม่ถึงเลย ไม่กินหรอก กินกาแฟแล้ว
ไม่กินหรอก กินไหม โอ้ยตาชู
อะไร
เอาไหม
เอาเลยเนาะ
กินเหล้าไหม
เอาเลยเนาะ
ไม่เอานะ
เอา
โอ้ยเหี้ยโอ้
อื
โอ้
ม
หนอ
ชนกระทิงแดง
เอาไปโลด
เออ ไม่พี่ให้เอาถุงไปทิ้ง
นี่ ถ้าจ่าถามว่านี่มันคืออะไรล่ะ ถ้าจ่าถาม
เดี๋ยวว่า
ฮะ
ความร้อนครับวัดความร้อน
เอ๊ะ โกหกจ่า
เฮ้ยเอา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 สักสี่พันรอบดิเหยียบเร่งดิ
เออ เออควันดำเลยอืม
เต็มเต็ม
ไม่แบบสี่พันแล้วปล่อยคัดไปเลยนะ
ต้อง burn ยางก่อน
อืม
ทำไม burn ยางมันไม่เกาะ
ดูก่อนครับ พี่เหลาใจเย็นๆอู้ดูพี่เหลาแก รีบจนอ่ะ
สุดจัด
พี่ชูแกยังล้างมาไม่ถึงเลย
ให้ถูแล้วเดี๋ยวพี่ถูตามทีหลัง อีกรอบ
ได้อยู่
อันนี้เล่นสงกรานต์มาครับแป้งเปื้อน <laughs> ว่าถ้าเล่นสงกรานต์อ่ะเนาะแล้วแป้งอ่ะ มันล้างยากมากเลย ถ้ามันเข้าไปตามซอกตามมุม เอส แอล เอ็กซ์ อันนี้ถ้าผ่อนเสร็จมันตกเท่าไหร่พี่สี่แสนไหม
สี่แสนเลย
ฮะ
สี่แสน
ก็ถูกอยู่เด้ สี่แสน ไม่แพง ถ้าห้าหกแสนแพง ยิ่งเราผ่อนนานยิ่งแพง
มันไม่มีน้ำยาเคลือบเหมือนพี่เก่งเนาะ
อืม
ยิ่งเคลือบแบบ
อู้เงาเลยแหละ
เออ แต่แพงมากเลยน้ำยานั่นน่ะ พี่ถามแล้ว
โอ้เราล้างนะห้องเครื่องอ่ะไว้เคลือบเราล้างกว่าจะได้ล้างห้องเครื่องทีหนึ่ง นั่น นี่พี่ชูมันยังเป็นคราบอยู่เลย เนี่ย พี่ ดูอ่ะ
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อน ไปเช็ด ผ้าแห้งทีหลัง
เมียถูกใจสิ่งนี้ แต่เมียไม่รู้หรอกนะว่าไปจัดทรงมา
รู้หมดแล้ว
<laughs>
ดื้อเนาะ
เออ ถ้าจะทำ YouTube ต้องบล็อกบล็อกช่องเมียก่อนนะครับ
เขาพิธีพิถันน่ะเรา
เหมือนเหมือนเหมือนในวัยรุ่นกลางรถโดดไปตรงนู้นที
ฮะ
มันรุยนำมาบอล
ดูครับนี่ มีแต่ถั่ว <laughs> รถอะไรนะรถไปกินเหล้า
ไปกินเหล้าก็บนรถนี้ รถคันอื่นไม่นั่งนะ เดี๋ยวทิ้งนะ
<laughs> เอา ก็รถนี่มันน่านั่งหนอ รถพี่แจมก็นั่งไม่ได้เปิดขึ้นข้างบนจะให้นั่งข้างบน
โยโยโย ขวดอยู่เต็ม
โอ้ถ้าไม่เอาออกนี่ ปีหนึ่งนี่โอ้ ได้ค่างวดอยู่ ใส่คอกด้วยพี่มันจะได้ได้เยอะๆแต่ขับไปจ่าโอ้แม่งทำไมรถนี้อ๋อผมเก็บขวดขายครับผมไม่ได้กินหลังรถนะ
เต็มเลย
<laughs> มีแต่ช้างเหล้าขาว โอ้ทำไมเก็บแค่ขวดช้างกับเหล้าขาวล่ะอ๋อ เอฟ ซี ช้างกับเหล้าขาวครับ
ยังต่อเยอะจริง
โอ้ก็ขับถนนใหม่แล้วรถมันล้อยื่นเนาะ <coughs> ถ้าถอดแม็กไลเนอร์ออกอะสวยเลยแต่ต้องทำสีใหม่ เนี่ย
เดี๋ยวก็ให้เดินนะ
ต้องเก็บ เก็บสีใหม่ครับ
มึงไม่ซอยกูมึงไปนั่งรถตะแก่เลย
ถ้าถอดออกก็ต้องเก็บสีใหม่
ไหน
มีแผนที่จะถอดไหม
เนี่ยพี่จะถอดมานี่ล้าง
อืม
ถอดดู
ไม่เดี๋ยวสีมันไม่สวย
เดี๋ยวจะล้างดู
เนี่ยดูอ่ะมันเป็นสนิมแล้วต้องถอดปุ๊บเอาไปเก็บสีเลย
ไม่ถอดไว้งั้นเลย
นี่
รถอมตะนะ
สีมันไม่สวย
ให้มันขึ้นสนิมไงเขาบอกว่าอู้เท่หรอวะ
ฮะ แบบไว้วินเทจวะ
เอ อ
ดูอ่ะนี่เห็นไหม
ทรงคลาสสิกอ่ะ
ดูอ่ะพี่ชูพี่จะถอดเหรอ
ไหน เรื่องอะไรจะถอด
โอ้ค่อยค่อยวันไหนเก็บเก็บเอาแบบไปถามอูซีแล้วค่อยทำ เก็บไม่ยากโอ้แค่กระบะ ข้างในนี้เราก็แบบ
พี่เช็ดแห้งเลยไหม
ถ้าเป็นผมผมทำสีเดิมอะแต่ไม่รู้พี่ชูเคยทำสีอะไร
เช็ดแห้งเลยไหมพี่
สีแดงพี่ข้างในอ่ะ เนี่ยสีชมพูเหมือนคันนั้นอ่ะข้างในอ่ะสวย
เช็ดแห้งเลยเนาะ
เช็ดแต่พวกไอ้นี่เลยอย่าไปเช็ดเรา
เช็ดกระจก
เช็ดเลย
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับคลิปนี้
เองถามดีนักเช็ด